คุณชายสี่พามีเที่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเปิด vlog กันที่ Lamour Café นะคะ นี่กว่าชื่อร้านผิดเลยต้องหันมาดู อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หรือว่าที่นี่มีอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าบ้านเหลืองนั่นเองค่ะ มีแฮชแท็กว่ามากินข้าวที่บ้านเหลืองนี่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกันดีกว่าฮะ ว่าจะน่านั่งแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะมีอะไรน่าหม่ำบ้างฮะ ไปกันเลยเย่ แต่ว่าร้านบรรยากาศดีมาก มีแบบเรือนกระจกแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโซนสวนอย่างนี้ น้องหมาสามารถมาได้เป็น pet friendly นะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่รับหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยค่ะ จองมาได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่ามุมนี้ก็ดีงามมากๆค่ะ ถ้ามาตอนเย็นน่าจะแบบสวย เพราะว่าตอนนี้ตอนกลางวันแดดลงฮะ นี่นะคะ เจ้าของร้านบอกว่าให้ใช้เดินได้ด้วยฮะ ร้านน่ารักมาก ร้านลองเดินไหมลูก อันนี้เขาบอกว่าเป็นต้นมะม่วงนะคะทุกคน แบบใหญ่มาก อันนี้เป็นตัวบ้าน อันนี้เป็นตัวบ้านนะคะ เพราะว่ามากินข้าวที่บ้านเหลืองคือตึกนี้ฮะ เพราะว่าเขาตั้งใจทำธีมให้เข้ากับต้นมะม่วงนั่นเอง แบบร้านบรรยากาศดีมากๆเลยฮะ มาเดี๋ยวเราไปเลือกที่นั่งแล้วเราก็จะสั่งเครื่องดื่มสั่งของกินกันนะคะ เมนูเล่มแบบหนามาก เราได้โต๊ะแล้วเรามาดูเมนูกันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้เจ้าของร้าน story ของร้านนี้ เครื่องดื่มมีให้เลือกเยอะเลยฮะ แบบเยอะมาก อาหารก็แบบ เยอะมาก นี่ขนมหวาน มามีสั่งอันนี้ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ไงขนมที่มามีสั่งมาแล้วค่ะ อันนี้เป็น signature ของที่นี่นะคะ เป็นเค้กมะม่วงลาวา แล้วก็อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตลาวาค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยชื่อเจแตม เดี๋ยวเราไปมัมๆกันนะคะ
ถ่ายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราแอบมาดูห้องน้ำกันนะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำ น่ารักมากเลย นี่แอบดูห้องน้ำชายนิดนึง แค่นี้พอนะเกรงใจ นี่บรรยากาศด้านในร้าน มาทุกคนฮะ มาที่นี่แบบได้ความรู้เยอะมาก จริงๆในบ้านเหลืองนะคะเขาห้ามน้องหมาเข้า แต่ว่าวันนี้ชายก็ได้รับ สิทธิ ชายก็ได้รับสิทธิพิเศษนะ เพราะว่าชายเรียบร้อยแล้วว่าชายใส่รองเท้าฮะ ก็เลยพาชายเข้าไปดูข้างในได้เขาจะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีแบบของเก่าเป็นเก้าอี้ที่เราที่ถ่ายไปให้ดูนะคะ คือมีเก้าอี้แต่แบบ สมัยวิกตอเรียเลย แล้วก็จะมีรูป เหมือนเป็นภาพวาดแต่เป็นการปักนะคะ ของคุณโซเฟีย เอ๊ะ หรือว่าชื่ออะไรนะ อ๋อ ของคุณฟีด้า ไม่ใช่โซเฟีย ของคุณฟีด้านะคะ ที่เป็นแบบ เป็น เรียกร้องสิทธิของผู้หญิงเม็กซิโกยุคใหม่นั่นเองนะ ซึ่งเป็นไอดอลของเจ้าของร้านนี้ ก็มีปักอยู่ที่ผนัง เดี๋ยวเราตัดภาพปุ๊บๆไปให้ดูภายในบ้านเหลืองนะคะ ได้ความรู้เยอะมากเลยแบบคุณแม่ที่เป็น คนดูแลแบบเล่าแบบ ความรู้เล่าแบบขนลุกมาก ใครอยากรู้แบบประวัติก็สามารถไปค้นใน Google กันได้ของคุณฟีด้านะคะ แล้วก็บ้านเหลืองเนี่ย บ้านเหลืองที่เราเห็นข้างหลังอันเนี้ย มีอายุเพียงแค่ 18 ปีเองนะคะ แต่ว่าแบบสีสวยมาก แล้วก็ด้านในเนี่ย ด้านในของบ้านเหลือง เดี๋ยวที่เราจะตัดภาพให้ดูเนี่ย ด้านบนนะคะ เป็นร้านทำผมด้วย คือแบบ เป็นแบบมาที่นี่แบบ 3 in 1 เลย เป็นร้านขนม เป็นร้านอาหาร แล้วก็มีร้านทำผมด้วย แบบคุณผู้ชายแบบพาแฟนมาเนี่ยสามารถแบบมานั่งรอแฟนทำผม แล้วก็สั่งอาหารเครื่องดื่มขนมเค้กนั่งรอได้นะคะ ดีงามมาก แล้วก็เป็น Pet Friendly ด้วยแบบ ถ้าชายมาเชียงใหม่อีกเดี๋ยวชายจะกลับมาที่นี่อีกนะคะ สัญญาเลยฮะ ชอบมากๆเลยฮะ เอาละฮะ งั้นก็เดี๋ยวชายกับมามีขอปิด vlog ที่ Lamour Café แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชายกับมีด้วยนะคะ น่าเครียด น่าเครียด กลัวไม่มีคนกดไลค์กดแชร์ให้ น่าเครียด หรือว่าถ้าเกิดอยากรู้ว่าชายกับมีจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็กดไลค์กดติดตามเพจชายเอาไว้ได้นะคะ เราไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย นี่อันนี้เป็นร้านทำผมที่บอกนะคะ ก็เนี่ยภาพคุณฟีด้า นี่เก้าอี้แบบสมัยวิกตอเรียเลยฮะ เนี่ยเล่าแถมท้ายนิดนึงนะคะ ใครมาเที่ยว Lamour Café ก็แวะมาเดินที่นี่ได้นะคะ บ้านข้างวัดเป็นแบบเหมือนกับเขาขายงานฝีมือขายของคราฟต์นะคะ มาเที่ยวกันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จอดรถที่ Lamour Café แล้วก็เดินมาเลยอยู่รั้วติดกันเลยฮะนี่ อันนี้เป็นกฎของที่นี่นะคะทุกคนงดใช้พลาสติกนะฮะ นี่ดีมากๆเลยฮะ มีหลายภาษาให้เราเลือกชม ไป พอเดินเข้ามาแล้วแบบกว้างมากเลยฮะ แบบเนี่ยเขาขายงานฝีมืองานคราฟต์เลย สุดยอดมากๆฮะ ใครชอบงานคราฟต์งานฝีมือก็มากันได้นะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะ เอา มีทำแบบ DIY มีแบบ คั้นน้ำสดๆขายอย่างนี้เลยก็มีฮะ เราฝากไว้ คลิปท้ายๆ ใครอยากมาก็มากันได้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยอะ แบบไม่เคยรู้เลยว่าเชียงใหม่มีแบบนี้ด้วย ต้องขอบคุณร้านลามูมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำให้เดินมา เนี่ยแบบ